เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Bright นะบอส map late game นะครับตัวนี้แต่บอกเลยว่าต้นเกมนี่หัวหน้า creep จัดๆนะ คือผมว่าตัวนี้มันบอสจริงๆนะ late game มันแบกได้ ครับ ulti อะโกง
Even though Edris is gone,
สามารถไหลได้หมดเลยนะครับถ้ายืนตำแหน่งดีๆเนาะแล้วก็เลือกฟันตัวที่ถูกต้องนะครับ พยายามเลือกฟันตัวที่มันแบบใกล้จะตายก่อนเงี้ยผมว่ายังไงก็ไหลได้นะครับร้อยทั้งร้อย เล่นไบนี่แบกได้แน่นอนนะขอให้ผ่านช่วงต้นเกมไปได้ก็พอนะครับมาตอนนี้ผมก็มาในตำแหน่งของ offlane นะครับเพื่อนๆปะทะเลนกับเอ่อหมีซ่าบ้าพลังด้วยนะครับผมว่าน่าจะพอได้อยู่นะเลี้ยงระยะดีๆคอยปาตีธรรมดาไปเรื่อยๆครับปา skill หนึ่งตีธรรมดาไปเรื่อยอย่างนี้น่าจะไหวอยู่แต่ว่าถ้าเขามาลุมผมแบบนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยจะ work นะเพื่อนแต่ตอนนี้ผมมี back ไงมีวีล่ากับแก๊กอยู่ด้วยครับบอทต้องยั่นแล้วยังไงดึงมาได้สวยครับ stun ต่อแล้วผมจัดให้ฮะ first blood ไปเลยนะครับเก็บมาแกนก้ามาได้ด้วย แต่ตรงนี้จะตามเซเนียลต่อได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าต้องจ่าย flicker มาเอาเลยนะครับแต่คิดว่าคุ้มอยู่นะได้ double kill มาเผลอๆอาจจะได้ triple แล้วยังไงโอ้โหแก๊กเอาให้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับแต่ว่าแก๊กได้ kill ไปเนาะโอเคละเขาดึงมาให้ได้ก็ได้ kill ไปไม่เป็นไรครับเพื่อน สวยนะถือว่าเปิดเกมมาได้ค่อนข้างดีเลยครับสามต่อศูนย์นะครับตอนนี้ทำไปเล่นไปแล้วเหมือนอ้อยเราจะไป invade ทางด้านของซินเนเทรียด้วยนะ น่าจะไหวน่าจะไหวโอเคเดี๋ยวผมกลับไปรีแป๊บครับ ไปตัดภาพมาที่เวลเจ็ดเลยแล้วกันนะเพื่อนคือฟาร์มยาวๆมากนะครับตัวนี้อีกอย่างทีมเขาก็ไม่ค่อยมาเล่นเลนผมด้วยนะส่วนใหญ่ไปเล่นเลนบนเลนกลางกันซะเยอะครับอืมเราก็จะเหงาๆหน่อยไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ครับตรงนี้เข้ามาปะทะกับทางด้านหมาแพนดี้แต่ว่ามีเซเนียลเข้ามาเติมโอ้โหตัวละครลับหรือเปล่าบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์จัดนะนึกว่าหมีอยู่คนเดียวแล้วเรียบร้อยครับไม่รอดอยู่ดีนะ <laughs> อุตส่าห์ flicker ออกมานะครับโอเคไม่เป็นไรฮะเกิดมาก็เล่นใหม่ครับลุยต่อที่ตรงนี้เซเนียลโดดมาทำมือแล้วทีมผมยิงทีมผมดึงโอเควีล่าเอาให้สวยครับลุยต่อได้หรือเปล่าเพื่อนผมมาอยู่เซเนียลมาวงมา warp วีล่า stun ไปก่อนสวยครับแล้วเป็นทางด้านผมเก็บเซเนียลมาได้นะตรงนี้ เหลือโจ๊กคิดว่าไม่น่าจะกันได้นะครับ แล้วก็ใครในป่าซินเทียโอ้โหแก๊กดึงมารัวๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะแก๊กตัวนี้สวยครับ แล้วเก็บไปด้านซินเทียไปได้หนึ่งตัว ได้เวลาโถมแบบกระจุยกระจายแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่อีกหนึ่งตัว ทีมเขาผมก็จำไม่ได้นะ แต่คิดว่าตรงนี้น่าจะได้ป้อมกลางแล้วนะครับ สวยงามไถไปยาวๆอ๋อเหลือมาเกนก้าตัวเดียวนี่เอง ไม่น่ายาก โอ้โห แต่ที่ยากเพราะว่าเพื่อนเขาเกิดมาหมดแล้วนะครับ ผมว่าเราน่าจะถอยกันดีกว่านะเพื่อน <laughs> ฝืนต่อนี่น่าจะเละครับ ผมแยกออกมาแล้วนะ แล้วเรียบร้อยครับ ตามสูตรนะ เพื่อนผมไม่ถอย ก็โดนปิดไปนะครับ ต่อยผมไปคิดว่าก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับ ulti ผม cooldown ด้วยไง เออ ถ้าเล่นมันก็จะเสี่ยงไปหน่อย โอเค ผมถอยออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็แยกทำเลนข้างอยู่นะ ถ้าผมกันเลนกลางได้ก็คิดว่าน่าจะสบายละ โอ้ย ทีนี้ไหวหรือเปล่า ตอนนี้อย่าเพิ่งไปห่วงใครนะครับ เลนกลางก็นัวอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรียบร้อยครับ เลนล่างรับผลกระทบเต็มๆนะ โอ้โห ทางนี้ทางนี้นะครับ เพื่อนบอก เอ่อ ทีนี้อาจจะลึกไปนิดนึงนะครับ อืม ผมว่าทีมเขาเขาเห็นก็คงไปปิดแหละ ผมกับอ้อยก็คงลงไปช่วยไม่ทันนะครับ เพราะว่าต้องกันกลางด้วยเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านบึ้มครับ โอเคไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวไฟหน้าเอาให้นะ ตอนนี้ก็ป้อมกลางจะโดนหรือเปล่าเนี่ยกำลังเดินมานะเพื่อน โจ๊กยา โจ๊กจะตีบ้านอ้อยโหนมาแล้วยังไงครับ เสียป้อมกลางไป แต่ว่าตรงนี้ไฟเหมือนจะเล่นได้เพื่อนลุย ลุยผมมาอยู่ ตีอยู่ ยังไง อือหือ แล้วเรียบร้อยครับ ผมกด ulti แล้วนะ แต่มันไม่ติด เออ ไม่รู้ว่าโดน stun หรือเหวออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ ไปลุยต่อที่ fight นี้ตรงนี้คิดว่าน่าจะได้เซเนียลครับ แก๊กดูสวยมาก แต่ว่าเหมือนจะไม่มี damage ไปเติมนะ แล้วเรียบร้อยแพนด้าเข้ามาย่ำกระหม่อม โอเค ผมเข้ามาล้วงโจ๊กข้างหลัง ไม่ใช่หน้าที่ไหม แต่ว่าได้อยู่ แต่เหมือนมุมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ reset reset มาฟาร์มต่อนะตรงนี้ เอ้ย แล้วมีใครมาหิวบงหิว buff หรือเปล่า เป็นซีเนเทียครับ คือตรงเนี้ยผมไม่ค่อยกล้าเขานะจริงๆ แต่ว่ามี ulti ก็เลยลองวัดใจดูครับ แล้วมันดันได้นะ โอเค ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะไหวกับซีเนเทียแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อให้แลกเลือดไป แต่เราก็ยังมี ulti ในการยืนสู้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ ผมไม่มีตัดเลือดด้วยนะครับ ตอนนี้ ยังบวกกับซินได้ก็โอเคแล้วแหละ อืม เดี๋ยวรอรวมไฟห้าผมคิดว่าตานี้น่าจะเดือดนะ ถ้าผมมีของเมื่อไหร่นี่ฟันกระจุยฟันกระจายแน่นอนนะครับ เฮ้ย เซเนียลแยกดันอยู่เลนล่างว่ะ เราจะไม่ไปปิดเขาจริงเหรอเพื่อน ตอนนี้ก็เอ่อเกิดการแตกแยกกันนะครับ ฉีกไปกลางสองแล้วก็อยู่ล่างสองเหมือนจะมีอ้อยมาเติมอีกหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ แล้วผมไม่มี ulti ด้วยไงประเด็นอะมาไวๆหน่อยเพื่อน มามามาคิดว่าน่าจะได้นะ ถ้าไม่มีใครมาเติม โอเค เซเนียลตรงนี้จะไปไหนแล้วเรียบร้อยครับไปด้านอ้อยเก็บเซเนียลมาได้ สวยนะ ผมว่าได้อยู่ครับ ไปแยกย้ายฮะ ลุยต่อที่ fight ตรงนี้ครับ เลนบนเดือดเดือดนัวๆแน่นอน หูดึงสวยมากแล้วเก็บไปหน้าแพนด้ามาได้ตรงนี้ต่อด้วยมากันหรือเปล่า แต่ว่าเขามี flicker หนีแล้วผม flicker เข้า บอกเลยว่าไบค์ผมคลั่งจัดแล้วเข้ามาทำไมซวยแล้วออกไม่ได้แน่นอนครับ อื้อหื ม โจเขามีอมตนะก็เลยปิดเขาไม่ลงนะครับน่าเสียดายแต่ว่าตรงนี้เหมือนเพื่อนผมเขาจะนัวเขาจะบวกกันอีกแล้วไงอ้อยโหนเข้าไปครับซินกดแลกเลือดไปแล้วได้ข่าวแต่ว่าตรงนี้พระเอกมาแล้วหรือเปล่ามาช้าเดี๋ยวมานะยิงยิงโอ้โหบอกเลยว่าป้อมเคลื่อนที่มาดิเพื่อนมาดิมาดิอือหือสับหมดไม่กลัวใครแล้วแพนด้าย่ำกระหม่อมมาแลกกับผมไปแล้วตรงนี้ผมจัดไปเป็น quad kill โอ้โหสุดยอดเพื่อน สวยครับวีล่าเอาให้นะตัวสุดท้าย ก็คิดว่าน่าจะจอบอได้หรือเปล่านะตรงนี้ ผมคิดว่าได้นั่นแหละเออ ก็พิมพ์บอกเพื่อนไปแล้วนะครับจบเลย อ้อยก็โหดมาแต่ไกลทีมเขาเกิดไวสุดนี่น่าจะเป็นเอ่อมาเกนก้านะครับแต่ก็คงไม่ทันอยู่ดีเนาะ สบายสบายครับชิวๆโอเคตีบ้านเลยเพื่อนอย่าติดเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวแพ้ขึ้นมานี่งานงอกนะครับบางทีเจอคนแบบยังไงก็จบได้นะก็ไม่ยอมจบทีมเขาเกิดมาทันโดนสวนก็มีเยอะแยะไปนะครับ คือจบได้ก็จบไปเลยดีกว่าเนาะโอเคแล้วก็เป็นชัยชนะของทีมเรานะครับตานี้ ก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าไบค์ของผมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับนานๆจะเล่นทีน้อยเจ้านี่เพราะว่ายังรู้สึกตัวเองยังเล่นไม่คล่องนะครับในแรงสูงๆเนาะ โอเคก็เป็น Commander หนึ่งนะ แล้วก็ได้คะแนน เอ็ม วี พี มาด้วยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไอ้หนุ่มหน้าใสไบค์เชิญยิ้มก็ลาไปก่อนนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบุยบุย